ทหารจงจัดการกับมนุษย์โอหังตัวเขียวนั่นซะ เฮ้ไม่แน่นอนหรอกไอ้หมามุย เราเริ่ม พายเงิน เมื่อวานก็ตกน้ำ ทำไมแข็งแกร่งขนาดนี้นะ บวก ย่า เออเอ้ยอะไร เออ เออ เฮ้ย ถ้าหมามุ้ยมานะ ฉันจะฆ่าเลย ว่าไงนะ นั่นมาเสียงคุ้นๆนี่ พยอ อือ ฉันต้องฆ่าชำระ เออ ในที่สุดนายก็เข้าไปแล้วสินะ ทุบ เอ้ย ฮ่า ฉัน เออ คนไม่ก็ของแทน ตอนเนี้ยมันจะไม่ใช่ตอนชีวิตสุขสบายแล้ว ชีวิตสุขไม่สบาย ไม่ นมัสการครับหลวงพี่ <coughs> นมัสการโยม อ้าว วันนี้สมพงษ์เหรอ ไม่ใช่กีนเหรอ เปล่าครับ พี่มา พี่บอกว่าให้มาฟ้องหลวงตา ฟ้องเรื่องอะไรล่ะโยม ฟ้องเรื่องว่าพี่โดน เออ พี่โดนโทษ แกล้งนะครับ ไม่ใช่หมามุ้ยนะ หมามุ้ยอ่ะ ต่อสู้กันเล่นกันเฉยๆ ไม่ได้มีการฟ้องเกี่ยวกับหมามุ้ยใดๆ แต่ฟ้องเกี่ยวกับโพดนะครับ ครั้งสุดท้ายที่โพดมาแกล้งคือยิงระเบิดใส่หอคอย วันนี้หลวงตาไม่อยู่นะ หลวงตา หลวงตาไปทำวัดที่วัดอื่น ครับ มันเป็นเพราะว่ากีนต้องชดใช้กรรมเก่าตามดวงชะตาของกีนน่ะนะ เราต้องทำยังไงให้พี่หยุดชดใช้กรรมแล้วพี่ก็กลับมาสบายดีล่ะครับ ไม่เป็นไรโยม เดี๋ยวอาตมาจะหาทางช่วยโยม พี่ของเจ้าของเอ้ยของโยมให้เอง ขอบคุณมากนะครับหลวงเท่ ว่าแต่วันนี้โยมใส่หล่อเท่ดีนะ โตเป็นหนุ่มแล้วนะเนี่ย ฮ่าฮ่าฮ่าก็ผมเออ ก็ผมอ่ะโตมาจากได้รับการศึกษาของพี่นะครับ เย้ ว่าแต่ด้านหลังท่านคือพระอะไรเหรอครับ ด้านหลังคือพระพุทธรูปที่โยมหมามุ้ยได้นำมาให้ ด้านหลังคือพระพุทธรูปที่หายสาบสูญไปจากวัดที่หมามุ้ยได้นำเอามาคืนวัด อ๋อ เย้
เย้ เย้
เย้
เย้พามาแล้วพวกเราเย้
เย้ ในที่สุดพระก็มาแล้
เย้ เย้
ว
เย้ เย้เย้
เย้
เย้
เย้ เร็วขบวนเรืออีกเร็ว แล้ว เย้